คุณรู้ไหม คนที่ทำงานหนักที่สุดในโลกนี้ไม่ใช่คนที่รวยที่สุด แล้วทำไมคนที่นั่งสบายๆในสตาร์บัคกลับรวยกว่าคนที่ทำงาน สิบสอง ชั่วโมงต่อวัน วันนี้ผมจะเปิดความลับ สิบ ข้อที่คนรวยไม่เคยบอกใครตรงๆ สิ่งที่พวกเขาคิดแต่ไม่พูด ทำแต่ไม่อธิบาย และถ้าคุณยังไม่รู้ คุณกำลังอยู่ในเกมที่แพ้แน่นอน ฟังดีๆนะ ความจริงที่โหดร้ายที่สุดของโลกนี้คือ คนที่ยังจน ไม่ได้จนเพราะไม่มีเงิน แต่จนเพราะยังคิดแบบคนที่ไม่มีทางเลือก คิดแบบคนที่ถูกกำหนดชะตากรรม คิดแบบคนที่รอให้โชคชะตามาช่วย แต่ความจริงก็คือโชคชะตาไม่เคยมาช่วยใคร ที่มาช่วยคือการตัดสินใจการกระทำ และที่สำคัญที่สุด คือวิธีที่เราคิด มีคำพูดหนึ่งที่ว่าคนจนซื้อของถูกคนรวยซื้อของดี แต่นั่นมันแค่ผิวเผิน ความจริงลึกกว่านั้นคือ คนจนคิดแค่วันนี้คนรวยคิดถึงสิบปีข้างหน้า คนจนซื้อเพื่อใช้ คนรวยซื้อเพื่อลงทุน คนจนเก็บเงิน คนรวยทำให้เงินทำงาน และนี่คือสิ่งที่ไม่มีใครบอกคุณตรงๆ เพราะมันขัดกับสิ่งที่สังคมสอน ขัดกับสิ่งที่โรงเรียนบอก ขัดกับสิ่งที่ครอบครัวปลูกฝัง คนรวยไม่ได้เก่งกว่าคุณไม่ได้ฉลาดกว่าคุณ แต่พวกเขาคิดต่างจากคุณ วอร์เรน บัฟเฟตต์เคยพูดไว้ว่าความแตกต่างระหว่างคนรวยกับคนจน ไม่ใช่เงินแต่เป็นวิธีคิด และวันนี้ผมจะแกะกรอบความคิดนี้ ให้คุณดูสิบข้อที่เป็นเหมือนรหัสลับของโลกการเงิน แต่ก่อนที่จะเริ่มผมต้องเตือนคุณก่อน สิ่งที่คุณกำลังจะได้ยินมันอาจจะทำลายความเชื่อที่คุณถืออยู่มาตลอด มันอาจจะทำให้คุณต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะเดินผิดทาง แต่ถ้าคุณพร้อมที่จะเปลี่ยน พร้อมที่จะก้าวออกจากกรอบเดิมๆ งั้นมาเริ่มกันเลย กับ สิบ วิธีคิดแบบคนรวย ที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณไปตลอดกาล ข้อที่หนึ่ง เงินไม่ได้มีไว้เก็บมันมีไว้ทำงาน ใครยังคิดว่าเก็บเงินในบัญชีคือปลอดภัย คุณกำลังค่อยๆตายแบบไม่รู้ตัว เงินที่ไม่หมุนไม่งอก มันคือเงินที่ค่อยๆหายไป คนรวยปล่อยเงินออกไปทำงาน แล้วให้มันกลับมาพร้อมลูกน้องอีกชุด ความแตกต่างพื้นฐานคือ คนจนมองเงินเป็นสิ่งของ คนรวยมองเงินเป็นเครื่องมือ เวลาคุณมีเงินหนึ่งหมื่นบาท คุณคิดอะไร คนจนจะคิดว่าเยี่ยม ตอนนี้ฉันมีเงินหนึ่งหมื่นบาท แต่คนรวยจะคิดว่า เงินหนึ่งหมื่นบาทนี้ จะทำให้ฉันมีเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทได้อย่างไร นี่คือความแตกต่างที่สำคัญที่สุด เงินในบัญชีออมทรัพย์ของคุณ ตอนนี้ได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ในขณะที่เงินเฟ้อไทยอยู่ที่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แปลว่าเงินของคุณกำลังหดค่าลงจริงๆทุกปี คนรวยเข้าใจเรื่องนี้ดี พวกเขาจึงไม่ยอมให้เงินนิ่งอยู่เฉยๆ เงินทุกบาททำงาน ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในหุ้น ธุรกิจ หรือแม้แต่การลงทุนในตัวเอง เจฟ เบซอสตอนเริ่มต้นอเมซอน เขาไม่ได้เก็บเงินไว้ในบัญชี เขาเอาเงินมาสร้างระบบ สร้างธุรกิจ ให้เงินทำงานสร้างเงิน และตอนนี้ อเมซอนมีมูลค่าหลายล้านล้านบาท การคิดแบบนี้ไม่ใช่เรื่องของคนที่มีเงินเยอะ แต่เป็นเรื่องของมุมมอง แม้คุณจะมีเงินแค่ หนึ่งพัน บาท คุณก็ยังสามารถใช้เงิน หนึ่งพัน บาทนั้นเป็นทุนเริ่มต้นได้ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ skill ใหม่ ซื้อหลักสูตรออนไลน์ หรือลงทุนในเครื่องมือที่จะช่วยเพิ่มรายได้ คำถามสำคัญที่คนรวยถามตัวเองเสมอคือ เงินก้อนนี้จะสร้างรายได้ให้ฉันได้อย่างไร ไม่ใช่เงินก้อนนี้จะปลอดภัยที่ไหน ข้อที่สอง ของถูกไม่สำคัญถ้ามันไร้คุณค่า ถูกแต่ใช้ไม่ได้นาน เท่ากับขาดทุน คนรวยไม่ซื้อของที่ถูกที่สุด แต่ซื้อของที่ใช้แล้วเปลี่ยนเกมได้ทันที ไม่ใช่เรื่องของราคา แต่เป็นเรื่องของผลลัพธ์ มีคำพูดที่ว่า คนจนซื้อถูกสองครั้ง ซื้อที่ถูกครั้งแรก พอพังก็ต้องซื้อใหม่อีกครั้ง ในที่สุดแล้วเสียเงินมากกว่าคนที่ซื้อของดีตั้งแต่แรก แต่นี่ไม่ใช่แค่เรื่องความทนทาน มันลึกกว่านั้น คนรวยมองว่า การซื้อคือการลงทุน ไม่ใช่การใช้จ่าย เวลาคนรวยซื้อรองเท้า หนึ่งหมื่น บาท เขาไม่คิดว่าเขาเสียเงิน หนึ่งหมื่น บาท เขาคิดว่าเขาได้ image ที่มีค่า ได้ความมั่นใจ ได้การยอมรับทางสังคม และสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เขาสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น ซึ่งนำไปสู่โอกาสทางธุรกิจ เวลาคนรวยซื้อ ไอโฟน ใหม่ เขาไม่คิดว่าเขาเสียเงิน สี่หมื่น บาท เขาคิดว่าเขาได้เครื่องมือที่จะช่วยให้เขาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สื่อสารได้ดีขึ้น และสร้างโอกาสใหม่ๆ วอร์เรน บัฟเฟตต์เคยซื้อหุ้นโคคาโคล่าแพงๆในสายตาคนอื่น แต่เขารู้ว่าแบรนด์นี้มีคุณค่าที่แท้จริง และในระยะยาว มันจะให้ผลตอบแทนที่มากกว่าราคาที่เขาจ่ายไป คนจนคิดแค่ราคา คนรวยคิดถึงคุณค่า คนจนถามมันถูกเท่าไหร่ คนรวยถามมันจะให้อะไรกับฉัน ความแตกต่างนี้ทำให้คนรวยกล้าจ่ายแพงกว่า เพราะเขารู้ว่าสิ่งที่เขาได้กลับมา จะคุ้มกว่าสิ่งที่เขาจ่ายไป แต่นี่ไม่ได้หมายความว่าเราต้องซื้อของแพงเสมอ มันหมายความว่าเราต้องคิดก่อนซื้อ ว่าสิ่งนี้จะช่วยเราก้าวไปข้างหน้าได้หรือไม่ ข้อที่สาม เวลาคือต้นทุนแพงที่สุด คนรวยไม่เสียเวลากับงานที่คนอื่นทำแทนได้ เขาใช้เงินซื้อเวลา แล้วใช้เวลานั้นคุมเกม คนจนทำทุกอย่างเอง คนรวยจ่ายเพื่อให้เวลาได้ไปทำเรื่องใหญ่ มีคำถามง่ายๆที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ เวลาหนึ่งชั่วโมงของคุณ มีค่าเท่าไหร่ ถ้าคุณทำงานได้เงิน หนึ่งพัน บาทต่อชั่วโมง แล้วคุณไปซักผ้าเอง เสียเวลาสองชั่วโมง แปลว่าคุณเสียโอกาสได้เงิน สองพัน บาท เพื่อประหยัดค่าซักรีด สองร้อย บาท คิดดูสิคุ้มหรือเปล่า สตีฟ จ็อบส์เคยไม่สนใจเรื่องการขับรถ เขาจึงใช้ลิโมหรือให้คนขับแทน เพราะเขารู้ว่าเวลาที่เขาใช้ขับรถ น้อยกว่าค่าที่เขาสร้างได้ด้วยการใช้เวลานั้นคิดเรื่องผลิตภัณฑ์ใหม่ บิล เกตไม่เคยจัดการเงินเอง เขาจ้าง Financial Advisor ทำให้ เพราะเขารู้ว่าเวลาที่เขาใช้ดูแลเงิน น้อยกว่าค่าที่เขาสร้างได้จากการบริหาร Microsoft นี่ไม่ใช่เรื่องของคนที่มีเงินมากมาย แต่เป็นเรื่องของความคิด แม้คุณจะยังหาเงินได้ไม่มาก คุณก็ยังสามารถใช้หลักการนี้ได้ ถ้าคุณใช้เวลาสามชั่วโมงในการทำความสะอาดบ้าน แต่ถ้าคุณจ้างคนทำความสะอาดแทน แล้วใช้เวลาสามชั่วโมงนั้นเรียนรู้ skill ใหม่ หรือหาลูกค้าเพิ่ม ในระยะยาวคุณจะได้มากกว่า เวลาคือทรัพยากรเดียวที่ไม่สามารถซื้อกลับมาได้ เงินหายไปก็ได้กลับมา แต่เวลาหายไปแล้ว หายไปตลอดกาล คนรวยจึงใช้เงินซื้อเวลา แล้วใช้เวลาสร้างเงิน คนจนประหยัดเงินแต่เสียเวลา คนรวยประหยัดเวลาแต่ใช้เงิน ในที่สุดคนที่ประหยัดเวลาจะมีทั้งเวลาและเงิน ข้อที่สี่ กล้าล้มเท่ากับกล้ารวย ใครที่ยังกลัวเจ็บคือคนที่ไม่เคยเข้าใกล้ของจริง คนรวยรู้ว่าล้มแล้วลุกเร็ว ดีกว่ายืนเฉยแล้วตายเงียบ การลองคือค่าผ่านทางไม่ใช่จุดจบ ความล้มเหลวไม่ใช่ศัตรู ความปลอดภัยต่างหากที่เป็นศัตรู เวลาคุณอยู่ในโซนสบาย คุณไม่เติบโต เวลาคุณไม่เสี่ยง คุณไม่เรียนรู้ เวลาคุณไม่ลอง คุณไม่รู้ว่าขีดจำกัดของคุณอยู่ตรงไหน อีลอน มัสก์ล้มเหลวหลายครั้งก่อนจะประสบความสำเร็จ เทสลาเกือบล้มละลายหลายรอบ SpaceX ระเบิดหลายครั้ง แต่เขายังคงลองต่อ เพราะเขารู้ว่าทุกความล้มเหลวคือข้อมูล เจฟ เบซอสเคยพูดว่า ถ้าคุณรู้ล่วงหน้าว่าจะสำเร็จ แปลว่ามันไม่ใช่การทดลอง คนจนกลัวล้มเหลว เพราะมองว่าความล้มเหลวคือการสูญเสีย คนรวยไม่กลัวล้มเหลว เพราะมองว่าความล้มเหลวคือการเรียนรู้ ถ้าคุณลงทุนธุรกิจ หนึ่งหมื่น บาท แล้วธุรกิจล้มเหลว คุณไม่ได้เสียแค่ หนึ่งหมื่น บาท คุณได้ประสบการณ์ที่มีค่ามากกว่านั้น คุณรู้แล้วว่าอะไรที่ไม่ได้ผล คุณรู้แล้วว่าอะไรที่ต้องหลีกเลี่ยง คุณรู้แล้วว่าตัวคุณเองทำอะไรได้บ้าง ข้อมูลเหล่านี้มีค่าเกิน หนึ่งหมื่น บาท แต่คนจนไม่เข้าใจเรื่องนี้ เขาจึงเลือกอยู่ในตำแหน่งเดิม ทำงานเดิม รับเงินเดิม และได้ชีวิตเดิม คนรวยเลือกเสี่ยง เพราะเขารู้ว่าความเสี่ยงที่แท้จริงคือการไม่เสี่ยงเลย การยืนนิ่งในโลกที่เปลี่ยนแปลงเร็ว คือการถอยหลัง ข้อที่ ห้า ความรู้ที่ใช้งานได้ มันคือเครื่องจักรหาเงิน ไม่ใช่เรียนให้มาก แต่เลือกเรียนสิ่งที่ทำเงินได้จริง คนรวยจ่ายเพื่อให้เข้าเป้า ไม่ใช่เพื่อรู้มาก รู้เยอะแต่ใช้ไม่เป็น ก็ไม่มีประโยชน์ ความรู้มีสองประเภท ความรู้เพื่อความรู้ กับความรู้เพื่อการใช้งาน คนจนชอบเก็บความรู้ไว้ในหัว คนรวยใช้ความรู้สร้างเงิน มีคนเรียนจบปริญญาเอก แต่ยังทำงานได้เงินเดือน สามหมื่น บาท มีคนเรียนจบแค่ม หก แต่สร้างธุรกิจได้เป็นแสนล้าน ความแตกต่างคือ คนแรกเรียนเพื่อรู้ คนที่สองเรียนเพื่อใช้ บิลเกตออกจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเพื่อไปสร้าง Microsoft มาร์คซักเคอร์เบิร์กออกจากฮาร์วาร์ดเพื่อไปสร้าง Facebook พวกเขาไม่ได้ไม่เห็นคุณค่าของการศึกษา แต่พวกเขาเห็นคุณค่าของการนำความรู้ไปใช้มากกว่า คนรวยไม่เรียนทุกอย่าง แต่เรียนสิ่งที่เขาต้องการเป็นพิเศษ พวกเขาจ้างโค้ช จ้าง mentor จ้างผู้เชี่ยวชาญมาสอนตัวต่อตัว เพื่อให้ได้ความรู้ที่ใช้งานได้จริง ในขณะที่คนจนเรียนฟรีแต่ได้ความรู้ทั่วไป คนรวยจ่ายแพงแต่ได้ความรู้เฉพาะเจาะจง โทนี่ โรบินจ่ายเงินล้านเพื่อให้ mentor สอนเรื่องการขาย เพราะเขารู้ว่าความรู้เรื่องการขายจะทำให้เขาสร้างรายได้เป็นสิบล้าน วอร์เรน บัฟเฟตจ่ายเงินไปเรียนกับเบนจามิน เกรแฮมเพื่อเรียนเรื่องการลงทุน และใช้ความรู้นั้นสร้างความมั่งคั่งหลายหมื่นล้าน คำถามสำคัญคือ ความรู้ที่คุณกำลังเรียนอยู่ จะช่วยเพิ่มรายได้ของคุณได้หรือไม่ ถ้าไม่ได้ แล้วทำไมคุณถึงเรียน ข้อที่ หก ระบบสำคัญกว่าฝีมือ ฝีมือทำเงินได้ครั้งเดียว ระบบทำเงินได้ทุกเดือน คนรวยคิดเป็นระบบ วางแผนให้ธุรกิจทำงานได้โดยไม่ต้องอยู่ตรงนั้นเอง คนจนขายแรงงาน คนรวยสร้างระบบ เวลาคุณเป็นช่างตัดผม คุณสามารถตัดได้วันละสิบคน รายได้จึงจำกัด แต่ถ้าคุณเปิดร้านตัดผม จ้างช่างตัดผมสิบคน คุณสามารถได้รายได้จากการตัดผมหนึ่งร้อยคนต่อวัน เวลาคุณเป็นครูสอนพิเศษ คุณสอนได้คนละห้าคนต่อวัน แต่ถ้าคุณสร้างคอร์สออนไลน์ คุณสามารถสอนคนได้เป็นพันคนในเวลาเดียวกัน เรย์ครอกไม่ได้เก่งทำแฮมเบอร์เกอร์ แต่เขาเก่งสร้างระบบแมคโดนัลด์ เขาสร้างระบบที่ทำให้ใครก็ตามสามารถทำแฮมเบอร์เกอร์ได้เหมือนกัน ในที่สุดแมคโดนัลด์กลายเป็นธุรกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลก อเมซอนไม่ใช่แค่ร้านขายของออนไลน์ แต่เป็นระบบที่เชื่อมต่อผู้ซื้อกับผู้ขาย ระบบที่ส่งสินค้า ระบบที่ประมวลผลการชำระเงิน เจฟ เบซอสสร้างระบบที่ทำงานได้โดยอัตโนมัติ Facebook ไม่ใช่แค่เว็บไซต์ แต่เป็นระบบที่ให้คนเชื่อมต่อกัน ระบบที่แสดงโฆษณา ระบบที่เก็บข้อมูล มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กสร้างระบบที่ทำงานได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คนจนคิดว่าฉันต้องทำงานเพื่อให้ได้เงิน คนรวยคิดว่าฉันจะสร้างระบบที่ทำเงินให้ฉันได้อย่างไร ระบบทำงานได้ตลอดเวลา แม้คุณจะหลับ แม้คุณจะไปเที่ยว แม้คุณจะป่วย ระบบยังทำงานต่อไป การสร้างระบบไม่ใช่เรื่องยาก เริ่มต้นได้ด้วยการถามตัวเองว่างานที่ฉันทำอยู่ จะทำให้เป็นระบบได้อย่างไร ข้อที่ เจ็ด ความเหนื่อยไม่ใช่เหตุผลที่จะหยุด เหนื่อยคือเครื่องวัดว่าคุณเดินอยู่ทางที่ยากขึ้น แปลว่าคุณกำลังก้าวไปไกลกว่าเดิม คนรวยไม่รอให้สบายถึงจะเดิน เขาเดินทั้งที่ยังเจ็บ ความสบายคือศัตรูของความก้าวหน้า เวลาคุณรู้สึกเหนื่อย แปลว่าคุณกำลังออกจากโซนสบาย เวลาคุณออกจากโซนสบาย แปลว่าคุณกำลังเติบโต ไมเคิลจอร์แดนเคยพูดว่า ผมล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า นั่นแหละคือเหตุผลที่ผมสำเร็จ โคบี้ไบรอันตื่นตีสี่ทุกวันเพื่อฝึกซ้อม ในขณะที่คนอื่นยังหลับ เขาไม่หยุดแม้จะเหนื่อย เพราะเขารู้ว่าความเหนื่อยคือราคาของความยิ่งใหญ่ อีลอน มัสก์ทำงาน หนึ่งร้อย ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ในช่วงที่เทสลาเกือบล้มละลาย เขานอนในโรงงาน กินแซนด์วิชข้างเครื่องจักร เพราะเขารู้ว่าถ้าเขาหยุด ทุกอย่างจะจบ แต่คนจนคิดต่างกับคนรวย คนจนคิดว่าฉันเหนื่อยแล้วฉันต้องพัก คนรวยคิดว่าฉันเหนื่อยแล้วแปลว่าฉันใกล้เป้าหมายแล้ว ความเหนื่อยของคนจนคือความเหนื่อยที่ไม่มีจุดหมาย ทำงานเพื่อเงินเดือน ทำงานเพื่อจ่ายบิล ทำงานเพื่อมีชีวิตอยู่ ความเหนื่อยของคนรวยคือความเหนื่อยที่มีเป้าหมาย ทำงานเพื่อสร้างอะไรใหม่ ทำงานเพื่อเปลี่ยนโลก ทำงานเพื่อความฝัน เหนื่อยแบบไม่มีจุดหมายจะทำให้ท้อใจ เหนื่อยแบบมีเป้าหมายจะทำให้มีพลัง คำถามสำคัญคือ คุณเหนื่อยเพื่ออะไร ถ้าคุณเหนื่อยเพื่อความฝัน เหนื่อยเพื่ออนาคต เหนื่อยเพื่อสร้างสิ่งใหม่ ความเหนื่อยนั้นจะกลายเป็นพลังงาน แต่ถ้าคุณเหนื่อยเพื่อเงินเดือน เหนื่อยเพื่อจ่ายบิล เหนื่อยเพื่อความอยู่รอด ความเหนื่อยนั้นจะกลายเป็นภาระ ข้อที่ แปด เงินจะไหลมาหาคนที่มีจุดดึงดูด คนรวยไม่วิ่งตามเงิน แต่สร้างสนามแม่เหล็กให้เงินวิ่งมาเอง นั่นคือสิ่งที่เรียกว่าแบรนด์ สินทรัพย์ ความเชี่ยวชาญ และจุดยืน เงินไม่ได้มาจากการไล่ตาม เงินมาจากการดึงดูด คนจนใช้เวลาไล่หางาน คนรวยใช้เวลาสร้างตัวเองให้งานมาหา สตีฟ จ็อบส์ไม่เคยออกไปหาลูกค้า แต่ลูกค้าเข้าแถวรอซื้อผลิตภัณฑ์ของเขา เพราะเขาสร้างแบรนด์ที่มีพลังดึงดูด โอปราห์วินฟรีไม่ต้องไปขอโฆษณา แต่แบรนด์ต่างๆแย่งกันมาโฆษณากับเธอ เพราะเธอสร้างอิทธิพลที่มีค่า วอร์เรน บัฟเฟตต์ไม่ต้องไปหานักลงทุน แต่นักลงทุนแย่งกันฝากเงินให้เขาบริหาร เพราะเขาสร้างชื่อเสียงและความน่าเชื่อถือ การสร้างจุดดึงดูดไม่ใช่เรื่องยาก แต่ต้องใช้เวลาและความอดทน คุณสามารถเริ่มต้นด้วยการเป็นผู้เชี่ยวชาญในสิ่งที่คุณทำ เป็นคนแรกที่คนคิดถึงเวลาต้องการบริการหรือสินค้าในสาขานั้น เวลาคนคิดถึงการขายออนไลน์ พวกเขาคิดถึง Amazon เวลาคนคิดถึงการค้นหาข้อมูล พวกเขาคิดถึง Google เวลาคนคิดถึงโซเชียลมีเดีย พวกเขาคิดถึง Facebook คุณต้องสร้างตัวเองให้เป็นคำตอบแรกที่คนคิดถึง เมื่อพวกเขามีปัญหาที่คุณสามารถแก้ได้ นี่คือความแตกต่างระหว่างการขายและการดึงดูด การขายคือการบังคับ การดึงดูดคือการเชิญชวน คนจนบังคับคนซื้อ คนรวยเชิญชวนคนซื้อ ใครจะน่าซื้อกว่า ข้อที่ เก้า เลือกใช้เวลาแบบมีเป้าหมาย ไม่ใช่ตามอารมณ์ ทุกชั่วโมงมีราคา คนรวยคิดว่าเวลานี้ควรทำอะไรเพื่อให้หนึ่งปีข้างหน้าดีขึ้น ไม่ใช่แค่วันนี้ผ่านไปแล้วค่อยว่ากัน เวลาคือทรัพยากรที่มีจำกัด ใครใช้อย่างมีสติ คนนั้นจะได้เปรียบ คนจนใช้เวลาแบบปล่อยไป คนรวยใช้เวลาแบบวางแผน เวลาคนจนว่าง เขาจะดูทีวี เล่นเกม เล่นโซเชียลไปเรื่อย ไม่มีจุดหมาย เวลาคนรวยว่าง เขาจะอ่านหนังสือ เรียนรู้ skill ใหม่ คิดแผนธุรกิจ พบปะคนที่เป็นประโยชน์ ความแตกต่างของการใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง ดูเหมือนเล็กน้อย แต่เมื่อสะสมเป็นหนึ่งปี จะเห็นความแตกต่างที่ชัดเจน คนที่ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงต่อวันดูทีวี ในหนึ่งปีจะใช้เวลาไป สามร้อยหกสิบห้า ชั่วโมง คนที่ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงต่อวันอ่านหนังสือ ในหนึ่งปีจะอ่านหนังสือได้ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เล่ม หนังสือ หนึ่งร้อย เล่ม กับทีวี สามร้อยหกสิบห้า ชั่วโมง อันไหนจะทำให้คุณก้าวหน้ากว่า บิลเกตอ่านหนังสือสัปดาห์ละหนึ่งเล่ม ตลอด สามสิบ ปี เขาอ่านไปแล้วกว่า หนึ่งพันห้าร้อย เล่ม ความรู้จากหนังสือเหล่านั้นช่วยให้เขาตัดสินใจได้ดีกว่า คิดได้กว้างกว่า และสร้างความมั่งคั่งได้มากกว่า วอร์เรน บัฟเฟตต์ใช้เวลา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของวันในการอ่านและคิด เขาไม่ยุ่งกับการประชุมที่ไม่จำเป็น ไม่เสียเวลากับกิจกรรมที่ไม่เพิ่มคุณค่า อีลอน มัสก์วางแผนเวลาทุก ห้า นาที เขารู้ว่าตัวเองจะทำอะไรในทุกช่วงเวลา เพราะเขาไม่อยากเสียเวลาไปกับการตัดสินใจว่าจะทำอะไรต่อ คำถามสำคัญคือ เวลาที่คุณใช้ไปวันนี้ จะทำให้คุณในอนาคตได้เปรียบหรือเสียเปรียบ ถ้าคำตอบคือเสียเปรียบ คุณกำลังแลกอนาคตกับความสนุกชั่วคราว ถ้าคำตอบคือได้เปรียบ คุณกำลังลงทุนในตัวเองเพื่ออนาคตที่ดีกว่า ข้อที่ สิบ อย่าหลงกับความสำเร็จเล็กๆ เพราะมันแค่จุด checkpoint ไม่ใช่ปลายทาง คนรวยไม่หยุดที่พอใช้ได้ เขาไม่หยุดเพราะรู้ว่าระดับต่อไปยังมีอีก คนทั่วไปดีใจเร็ว คนรวยวางแผนต่อทันที ความสำเร็จเล็กๆอันตรายกว่าความล้มเหลว เพราะมันทำให้เราพอใจ ทำให้เราหยุด ทำให้เราคิดว่าเราถึงแล้ว เวลาคุณเพิ่งได้เงินเดือน ห้าหมื่น บาท คุณอาจจะคิดว่าเยี่ยม ตอนนี้ฉันมีเงินใช้พอแล้ว แต่คนรวยจะคิดว่า ดีตอนนี้ฉันพิสูจน์แล้วว่าสร้างรายได้ ห้าหมื่น ได้ ต่อไปจะสร้าง หนึ่งแสน ได้อย่างไร เจฟ เบซอส ไม่หยุดเมื่อ Amazon เป็นร้านหนังสือออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุด เขาขยายไปขายทุกอย่าง แล้วขยายไปทำการประมวลผลแบบคลาวด์ แล้วขยายไปทำโลจิสติก อีลอน มัสก์ไม่หยุดเมื่อขาย PayPal ได้เงินหลายร้อยล้าน เขาเอาเงินไปสร้าง Tesla SpaceX และ Neuralink มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กไม่หยุดเมื่อ Facebook เป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กที่ใหญ่ที่สุด เขาซื้อ Instagram WhatsApp และพัฒนา วี อาร์ พวกเขาเข้าใจว่า ความสำเร็จไม่ใช่จุดหมาย แต่เป็นจุดเริ่มต้นใหม่ คนจนพอใจกับความสำเร็จเล็กๆ เพราะพวกเขาไม่เคยฝันใหญ่ คนรวยไม่พอใจกับความสำเร็จเล็กๆ เพราะพวกเขามีวิสัยทัศน์ที่ใหญ่กว่า ความแตกต่างคือ คนจนวิ่งไปอย่างเส้นชัย คนรวยวิ่งจากเส้นจุดเริ่มต้น เวลาคนจนถึงเป้าหมาย เขาจะหยุด เวลาคนรวยถึงเป้าหมาย เขาจะตั้งเป้าหมายใหม่ที่ใหญ่กว่า นี่ไม่ใช่เรื่องของความโลภ แต่เป็นเรื่องของการเติบโต การเติบโตคือธรรมชาติของชีวิต ถ้าคุณไม่เติบโตคุณจะตาย บริษัทที่หยุดเติบโตจะล้มละลาย คนที่หยุดเรียนรู้จะตกยุค ความสัมพันธ์ที่หยุดพัฒนาจะแตกสลาย การหยุดคือการตาย การเดินต่อคือการมีชีวิต คำถามสำคัญคือ หลังจากที่คุณประสบความสำเร็จแล้ว คุณจะทำอะไรต่อ ถ้าคำตอบคือพัก เฉลิมฉลอง สนุกกับชีวิต คุณกำลังเลือกที่จะหยุด ถ้าคำตอบคือต่อยอด ขยายผล ไปให้ไกลกว่าเดิม คุณกำลังเลือกจะเติบโต คนที่เลือกหยุด จะได้ความสุขชั่วคราว คนที่เลือกเติบโต จะได้ความสำเร็จถาวร เงินไม่เปลี่ยนใคร วิธีคิดต่างหากที่เปลี่ยนชีวิต อยากรวย ต้องเปลี่ยนจากข้างใน ไม่ใช่แค่เปลี่ยนยอดในบัญชี ทั้งสิบข้อนี้ ไม่ใช่เคล็ดลับ ไม่ใช่สูตรสำเร็จ แต่เป็นวิธีคิดที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณ คุณอาจจะไม่เห็นผลทันที แต่ถ้าคุณเริ่มคิดแบบนี้ วันหนึ่งคุณจะมองย้อนกลับมา แล้วตระหนักว่า วันที่คุณเปลี่ยนวิธีคิด คือวันที่ชีวิตคุณเริ่มเปลี่ยน ความรวยไม่ได้เริ่มต้นจากกระเป๋าเงิน แต่เริ่มต้นจากสมอง คุณฟังให้ดีๆ คนที่คุณเห็นรวยอยู่ตอนนี้ พวกเขาไม่ได้เกิดมาพร้อมกับเงิน พวกเขาเกิดมาพร้อมกับความคิด ความคิดที่ว่าฉันสามารถ ความคิดที่ว่าฉันจะหาทาง ความคิดที่ว่าฉันไม่ยอมแพ้ คุณคิดว่าแจ็คหม่าเกิดมาในครอบครัวรวยหรือ เขาเกิดมาเป็นลูกครูในจีน สอบเข้ามหาวิทยาลัยตกสองครั้ง สมัครงาน เค เอฟ ซี ยังไม่ได้ แต่เขาไม่เคยเปลี่ยนความคิด เขาเชื่อว่าโอกาสจะมาถึง เขาเชื่อว่าอินเทอร์เน็ตจะเปลี่ยนโลก และในที่สุด เขาสร้างอาลีบาบาให้กลายเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย คุณคิดว่าโอปราห์วินฟรีเกิดมาในครอบครัวรวยหรือ เธอเกิดมาจากครอบครัวยากจน ถูกทำร้ายตั้งแต่เด็ก ท้องตั้งแต่อายุสิบสี่ แต่เธอไม่เคยเปลี่ยนความคิด เธอเชื่อว่าเธอมีเรื่องราวที่ต้องเล่า เธอเชื่อว่าเธอสามารถช่วยคนอื่นได้ และในที่สุด เธอกลายเป็นมีเดียโมกัลที่ร่ำรวยที่สุดในโลก ความแตกต่างระหว่างคนรวยกับคนจน ไม่ใช่เงิน ไม่ใช่โอกาส ไม่ใช่ดวง แต่เป็นสิ่งที่อยู่ระหว่างหูทั้งสองข้าง เป็นความคิดที่ว่าฉันสมควรได้ แทนที่จะเป็นฉันไม่มีสิทธิ์ เป็นความคิดที่ว่าฉันจะหาทาง แทนที่จะเป็นมันเป็นไปไม่ได้ เป็นความคิดที่ว่าฉันจะเริ่มตอนนี้ แทนที่จะเป็นฉันจะเริ่มพรุ่งนี้ คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตคืออะไร มันไม่ใช่ความตาย มันไม่ใช่ความล้มเหลว แต่เป็นการมาถึงวันสุดท้ายของชีวิต แล้วนึกออกว่าคุณเคยมีโอกาส แต่คุณไม่เคยลอง คุณเคยมีความฝัน แต่คุณไม่เคยไล่ตาม คุณเคยมีไอเดีย แต่คุณไม่เคยทำ คุณเคยมีโอกาสเปลี่ยนชีวิต แต่คุณเลือกปลอดภัย นั่นคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด การมาถึงจุดจบ แล้วรู้สึกเสียใจ เสียใจที่ไม่ได้ลอง เสียใจที่ไม่ได้เสี่ยง เสียใจที่ไม่ได้เริ่ม แต่วันนี้คุณยังมีเวลา วันนี้คุณยังมีโอกาส วันนี้คุณยังสามารถเปลี่ยนได้ คำถามเดียวที่สำคัญคือ คุณจะเลือกอะไร จะเลือกคิดแบบเดิม หรือเลือกคิดแบบใหม่ จะเลือกอยู่ในโซนสบาย หรือเลือกออกไปเสี่ยง จะเลือกเป็นคนที่บ่น หรือเลือกเป็นคนที่ทำ สิบข้อที่คุณได้ยินไป ไม่ใช่แค่ข้อมูล มันคือบลูพรินท์เป็นแผนที่ เป็นเข็มทิศ ที่จะพาคุณไปจากจุดที่คุณอยู่ตอนนี้ ไปสู่จุดที่คุณอยากจะเป็น แต่การได้ยินไม่พอ การรู้ไม่พอ การเข้าใจไม่พอ สิ่งเดียวที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณคือ การลงมือทำเท่านี้ เริ่มต้นได้ง่ายๆ วันนี้ตอนนี้เดี๋ยวนี้ เลือกข้อหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าท้าทายที่สุด แล้วลองทำดู ถ้าคุณยังคิดว่าเก็บเงินในบัญชีคือปลอดภัย วันนี้ลองหาวิธีให้เงิน หนึ่งพัน บาททำงานให้คุณ ถ้าคุณยังเสียเวลากับสิ่งที่ไม่สำคัญ วันนี้ลองจับเวลาดูว่าคุณใช้เวลาไปกับอะไรบ้าง ถ้าคุณยังกลัวที่จะเสี่ยง วันนี้ลองทำอะไรสักอย่างที่คุณไม่เคยทำ เพียงแค่ก้าวเดียว คุณจะเห็นความแตกต่าง เพียงแค่วันเดียว คุณจะรู้สึกเปลี่ยน เพียงแค่การเริ่มต้น คุณจะไม่มีวันเหมือนเดิม และถ้าวิดีโอนี้ทำให้คุณรู้สึกอะไรสักอย่าง ถ้ามันกระตุ้นสิ่งที่อยู่ข้างในของคุณ ถ้ามันทำให้คุณอยากลองอะไรใหม่ๆ ผมอยากให้คุณทำสามสิ่ง สิ่งแรกคือกดแชร์วิดีโอนี้ ส่งให้คนที่คุณรัก ส่งให้คนที่คุณห่วงใย ส่งให้คนที่คุณอยากเห็นเขาประสบความสำเร็จ เพราะบางทีสิ่งที่เขาต้องการ ไม่ใช่เงิน ไม่ใช่โอกาส แต่เป็นมุมมองใหม่ เป็นความคิดใหม่ เป็นความหวังใหม่ การแชร์คือการให้ และเมื่อคุณให้ จักรวาลจะให้กลับมา สิ่งที่สอง ให้คุณเขียนไว้ในคอมเมนต์ เลือกหนึ่งข้อจากสิบข้อที่ได้ยินไป ที่คุณรู้สึกว่าท้าทายที่สุด แล้วบอกว่าคุณจะเริ่มต้นอย่างไร คุณจะลองอะไร คุณจะเปลี่ยนแปลงยังไง การเขียนออกมาคือการให้คำมั่นกับตัวเอง และเมื่อคุณให้คำมั่น คุณจะต้องทำตาม การประกาศในที่สาธารณะคือการสร้างแรงกดดัน แรงกดดันที่จะผลักดันให้คุณเดินหน้าต่อไป สิ่งที่สาม และสำคัญที่สุด อย่าปล่อยให้บทความนี้กลายเป็นแค่ความบันเทิง อย่าปล่อยให้มันกลายเป็นแค่ข้อมูล ให้มันกลายเป็นจุดเริ่มต้น วันนี้ก่อนที่คุณจะหลับ ก่อนที่คุณจะกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิม ลองทำอะไรสักอย่างที่แตกต่างจากเมื่อวาน ไม่ต้องเป็นอะไรใหญ่โต ไม่ต้องเป็นอะไรสำคัญ แค่อะไรที่แตกต่าง อะไรที่ใหม่ อะไรที่ก้าวออกจากกรอบเดิม อาจจะเป็นการอ่านหนังสือสิบหน้า แทนที่จะดูทีวี อาจจะเป็นการวางแผนการเงินเดือนหน้า แทนที่จะใช้ไปตามใจชอบ อาจจะเป็นการเรียนรู้ skill ใหม่ออนไลน์ สามสิบ นาที แทนที่จะเล่นโซเชียล อะไรก็ได้ ที่มันแตกต่าง เพราะการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ เริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงจากสิ่งเล็กๆ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เริ่มต้นจากการตัดสินใจเล็กๆ และชีวิตที่ยิ่งใหญ่ เริ่มต้นจากวันนี้ จากตอนนี้ จากคุณ คุณจงจดจำเอาไว้ให้ดีๆ ทุกความเปลี่ยนแปลง เริ่มต้นที่การกล้าคิดต่าง ทุกความก้าวหน้า เริ่มต้นที่การกล้าก้าวออกไป และทุกความสำเร็จ เริ่มต้นที่การกล้าเริ่มต้น แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า ที่ผมจะมาเล่าให้ฟังว่า คุณสามารถเดินทางจากจุดเริ่มต้นนี้ ไปยังจุดหมายในฝันได้อย่างไร แต่ตอนนี้ไปเริ่มต้นเลย ชีวิตของคุณกำลังรอ